ไม่เอาน่าเด็กๆ
ไม่เอาผมไม่อยากเรียน ไปผมนะผมจะไปหาพ่อ
ทำไมเด็กๆตัวนิดเดียวเอง
สายตาของเราเด็กๆ
ใครดื้อจะจับกินให้หมดเลย
ช่วยด้วย
พี่ๆไปคาเฟ่ที่เปิดใหม่กัน ฮะ มีใครไปบ้าง ตอนนี้ก็มี ฉัน พี่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้สี่คนอย่ามาทำหน้าร่ารื่นใส่นะเฟ้ย
ปู่ช่วยรับบทเป็นหมีหน่อยได้ไหมครับ
หลานโตแล้วนะเยอรมันยังเล่นเป็นเด็กอีก
แต่ผมว่ามันน่ารักดีนะ ปู่ฮะ กินแก้วมังกรกัน
ปู่กินไม่เป็น
ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมปลอกให้
งั้นเอาเมล็ดออกให้ปู่ด้วยนะ นี่นายได้นอนบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อย เป็นนายน่าจะนอนหลับหรือไง ทำไมล่ะ เมื่ออาทิตย์ก่อนฉันเผลอไปทำความสะอาดห้องปู่ แล้วฉันก็เจอ ปู่แลน ฮะ
บรูไน
ว่าไงไทย
ทำไงดี ฉันพยายามฆ่าปลาตั้งสิบนาทีแล้วมันยังไม่ตุยเลย
ทำไมไม่ตุยล่ะ
มีดแค่นั้นทำอะไรยักษ์ห้าแถวข้าไม่ได้หรอก
เอ๊ะ แล้วนายฆ่าด้วยวิธีไหนหรอ
จับมันกดน้ำน่ะ
ก็สมควรแล้วล่ะ ที่มันไม่ตุย ไทยคือพี่มีอะไรจะบอก
อะไรหรอครับพี่รัสเซีย
คือ
ประเทศมึงอะร้อนอีเหี้ย
ไทยสร้างผัวมาแล้วนะครับ โตเลย ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะว่าติดเกมนะครับผม คือที่ผมติดเกมก็คือโปเกมอนนะครับ เอาเป็นว่าเครดิตอยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับ บ๊ายบาย